สวัสดีค่ะทุกคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยจะพามาชมดอกไม้ข้างๆบ้านนะคะ นี่ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดอกไม้ข้างบ้าน ออกดอกสวยงามมาก นุ้ยจำชื่อไม่ได้นะคะว่าคือดอกอะไร ใครจำได้บ้าง ใครจำได้หรือว่าใครรู้ว่าคือดอกอะไร คอมเมนต์บอกนุ้ยหน่อยนี่นะคะ นี่สวยงามมากทุกคน บางทีนะคะ นุ้ยทำกับข้าวใช่ไหม นุ้ยก็ล้างกุ้งนะคะ ต้มไข่แล้วมันมีน้ำเปลือกไข่ นุ้ยก็เอามารดนะคะ เนี่ย รดข้างๆบ้าน ดอกไม้มันก็ออก สวยมาก เนี่ยนะคะ สวยมากทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้า นี่ ออกดอกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สีเหลือง สีเหลืองหรือว่าสีส้มอ่อนๆนะ แล้วก็มีสีเข้ม สวยมากทุกคน ถ้าใครรู้นะคะ คือดอกอะไร คอมเมนต์บอกนุ้ยหน่อย นุ้ยจำชื่อไม่ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นข้างๆบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะออกไปทำงานประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เลิกงานประมาณหกโมงนะคะ วันอาทิตย์ โอเค บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ นี่หลังบ้าน ดูประจำนะคะ วิวหลังบ้านถ้าใครติดตามหรือว่าดูคลิปวิดีโอนุ้ยเนี่ย ก็จะมีช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละปีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะเขียวขจีเลย วันนี้นะคะ สามีนุ้ยไปช้อปปิ้งมานะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ ได้เป็นกาแฟบดนะคะ ของ Dunkin' Colombian Medium Roast นะคะ Normally how much อันนี้ nine dollar
Yeah.
but now seven
Seven.
ปกติอยู่ที่เก้าดอลลาร์นะคะ วันนี้ลดราคาเหลือเจ็ดดอลลาร์ค่ะ แพ็คละนะคะ แพ็คละเจ็ดดอลลาร์ สามีก็ซื้อมาสามอันเลยของ Dunkin' นะคะ Colombian นะคะ มันจะมีหลากหลากหลายรสชาตินะ ก็เลือกเอา แล้วก็มีเป็น coffee filter นะคะ ก็มี เป็นแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ใส่ในเครื่องทำกาแฟค่ะ บ้านบ้านเรานะคะ ทุกๆเช้าก็จะต้มต้มกาแฟกินนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ได้อะไรอีก อันนี้สามีกำลังอุ่นกาแฟนะคะ เพราะว่านุ้ยปิดเครื่องกาแฟแล้วนะ ล้างโถล้างอะไรแล้วนะคะ สามีก็เลยต้องต้มกาแฟเพิ่ม ได้สตรอเบอรี่นะคะ มาเพิ่มนะคะอุ้ยลูกใหญ่นะคะนี่ลูกใหญ่ มือนุ้ยสตรอเบอรี่แพ็คเท่าไหร่ดูสิ
Buy one, get one free.
Which one honey?
Strawberry.
อ๋อ really? สามีบอกว่า Why I see only one honey?
Because you get the discount price.
But you say buy one get one free.
It's okay.
But you you took only one.
So normally it's four dollars.
อือฮึ
When you scan, it's only two dollars.
อ๋อโอเค ปกติสี่ดอลลาร์
You don't have to buy two.
อือฮึปกติสี่ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเขาลดราคาก็เหลือสองดอลลาร์นะ ประมาณ ประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบบาทนะคะ กล่องนี้เจ็ดสิบบาทสองดอลลาร์ ก็มี มีกล้วยนะคะ สามีซื้อกล้วยมาอืม กล้วย กล้วยหอมนะคะ แถวบ้านไม่มีกล้วยน้ำว้านะคะ โอ้โอ้อืมได้กล้วยมานะคะ
See my savings, eleven seventy-nine.
โอ้โห สามีเอามาโชว์ <laughs> บอกว่าวันนี้ วันนี้ประหยัดเงินไปสิบเอ็ดดอลลาร์นะคะ เพราะว่าแกซื้อของลดราคามานะคะ โอ้โห ภูมิใจด้วยนะ ไป เอากล้วยไปนะคะ ไปวาง เดี๋ยวนุ้ยก็ต้องแต่งตัวออกไปทำงาน วันนี้ทำงานตอนเที่ยงนะคะอ่าแล้วก็มีมะม่วงนะคะ นุ้ยปอกมะม่วง นี่เป็นมะม่วงที่นุ้ยบ่มมาไว้นะคะ ซื้อมาจาก Costco นะคะสองวันนี้กินสองลูก เดี๋ยวให้ดู มะม่วง ที่เราทำการบ่มบ่มเอาไว้นะคะ แล้วนุ้ยก็เอามาไว้ตรงนี้ นี่มะม่วงบ่มเอาไว้ โอ้ สุกเหลืองดีแล้วนะคะ เอาปิดผ้าไว้นะ บ่มเอาไว้ น่าจะมีประมาณเจ็ดลูก เจ็ดแปดลูกนะคะในนี้นะ บ่มเอาไว้นะคะ เมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วยังแบบเขียวๆอยู่เลย ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกๆคน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ สามีนุ้ยก็ได้บลูเบอรี่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาด้วยนะคะนี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บลูเบอร์รี่เนี่ยเอามาปั่นก็อร่อยนะคะ เป็นสมูทตี้ แต่ว่านุ้ยล้างให้สะอาดแล้วก็กินได้เลยค่ะ อร่อยมากนะคะ ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่งนะคะ อันนี้นุ้ยเอาออกมาจากกล่องแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ ช่วงนี้ก็มีผลไม้แบบเยอะแยะนะคะ แต่ว่าก็คิดถึงผลไม้ที่เมืองไทยนะคะ คิดถึงทุเรียน อยากกินทุเรียนปีนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนเลย คิดว่าไม่น่าจะได้กินนะคะ ก็อดใจไว้ ไปซื้อกินที่ตลาดที่เมืองไทยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อไหร่เนาะ ก็กินผลไม้ที่มีไปก่อนแล้วกันนะคะ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ กล้วยนะคะ ดีใจที่ว่ายังมีมะม่วงนะคะ มีมะม่วงที่ Costco ขายรสชาติก็คล้ายๆแบบน้ำน้ำดอกไม้นะคะ อร่อยอยู่ วันนี้นะคะ มื้อเย็นเราจะกินติ่มซำนะคะ ซื้อมาจาก Costco นะคะ นุ้ยแอบแกะไปแล้วนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ มารีวิวดีกว่า และแล้วก็แช่ช่องฟรีซนะคะ แช่แข็งเอาไว้หรูหรานะคะหรูหรา Maybe this ไม่ถนัดเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ตามที่แพ็กเกจเขาบอก นี่นะคะ ก็กินประมาณนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคเอาไว้สักสามอันดีกว่า นี่นะคะ ที่เหลือก็ปิดเอาไว้กินครั้งหน้านะคะ วันนี้นุ้ยก็จะนึ่งนะคะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง ได้เวลาเปิดผอบค่ะ นี่นะคะ ติ่มซำมื้อค่ำวันนี้ ก็จะมีนี่นะคะ ผักดอง กิมจินะคะ แรดิส ซอสต่างๆนะคะ กระเทียมเจียว พริกทอด แล้วก็แตงกวานะคะ อ่า เรียบร้อย อืม มื้อนี้กินเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกินมะม่วง มะม่วงสุก